มาดูเรื่องร้อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องย้อนไปให้ฟังก่อนคือมีเจ้าหน้าที่ของ DSI นะครับเขาไปร้องเรียนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ให้ช่วยตรวจสอบหน่อยเนื่องจากว่าเขาบอกว่านายของเขาก็คืออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษอธิบดี DSI กับพวกเนี่ย6คน มายึดโทรศัพท์มือถือไปอ้างว่าจะเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปตรวจสอบเพราะว่ามันมีหนังสือร้องเรียนเข้ามาว่าข้าราชการ DSI เนี่ยร้องเรียนเข้ามาว่าถูกถ่ายภาพและไอ้ภาพนี้ถูกส่งไปยังบุคคลภายนอกเหมือนกับว่าข้อมูลภายในเนี่ยรั่วไหลอธิบดีต้องการจะตรวจสอบก็เลยยึดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ให้เขียนชื่อกับเขียน password มาเพื่อจะเข้าไปดูในโทรศัพท์มือถือได้ เจ้าหน้าที่ของ DSI เนี่ยเขามองว่าการที่เขาถูกทำแบบนี้เป็นการละเมิดสิทธิของเขาเขาก็เลยไปร้องเรียนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็คือกสม.จากการร้องเรียนวันนั้นมาถึงวันนี้ครับทางกสม.แถลงเสนอให้ทางต้นสังกัดของ DSI ก็คือกระทรวงยุติธรรมตั้งกรรมการขึ้นมาสอบการกระทำของอธิบดี DSI และพวกเนื่องจากความเห็นของกสม.ก็เห็นว่าการกระทำนั้นมันเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนตัวจริงๆครับ โดยวันนี้นายวสันต์ ภัยหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.แถลงว่าเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของกสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากเจ้าหน้าที่ DSI ครับว่าย้อนไปกันยายนปีที่แล้วเนี่ยมีเหตุการณ์อธิบดี DSI และพวกรวม 6 คนเข้าไปที่สำนักเลขานุการกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วสั่งให้เจ้าหน้าที่ในสำนักต้องส่งมอบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวมาให้แล้วให้เขียนชื่อกับรหัสผ่านมาให้ด้วย เพื่อจะได้ปลดล็อกเข้าไปดู อ้างว่าจะเอาไปตรวจสอบ ทีนี้พอได้รับเรื่องร้องเรียนมา DSI เขาก็ตรวจสอบเรื่องนี้บอกว่ารับฟังได้ว่าอธิบดีของ DSI ขออภัยกสม.นะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาก็ตรวจสอบแล้วบอกว่ารับฟังได้ว่าอธิบดี DSI กับพวกเข้าไปยังส่วนช่วยอำนวยการและประสานราชการสำนักเลขานุการกรม DSI จริงๆเพราะว่าพบเบาะแสเอกสารราชการที่เป็นหนังสือร้องเรียนข้าราชการ DSI ถูกถ่ายภาพและส่งไปยังบุคคลภายนอกจึงได้มีการไปเอาโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในส่วนนั้นเนี่ยไปตรวจสอบ แต่ทางกสม.คณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาเห็นว่า อธิบดี DSI ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรมจริงๆสามารถทำตามขั้นตอนได้เช่นตั้งกรรมการขึ้นมาสืบหาข้อเท็จจริงก่อนไหม ประกอบกับ DSI เองก็มีความเชี่ยวชาญในการสอบสวนคดีอาญาที่มีความยุ่งยากซับซ้อนนี่ จึงมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่จะมาสอบสวนเหตุการณ์ภายในอันนี้ อีกทั้งระหว่างที่นำโทรศัพท์ไปตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งก็ยอมรับต่อผู้บังคับบัญชาว่าเป็นผู้กระทำมันก็สะท้อนว่าถ้าหากว่าทำตามขั้นตอนกฎหมายย่อมจะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ไม่ยากโดยไม่ต้องกระทบสิทธิความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วย ดังนั้นกสม.บอกว่าการนำโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบย่อมเป็นการกระทำในลักษณะเหมารวมซึ่งเกินความจำเป็นกระทบต่อสิทธิความเป็นส่วนตัวของเจ้าหน้าที่กสม.จึงขอเสนอแนะไปที่ต้นสังกัดก็คือกระทรวงยุติธรรมให้ตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินการกับอธิบดี DSI และพวกที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และขอให้กำชับไปยังหน่วยงานในสังกัดด้วยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้อำนาจที่อาจกระทบต่อสิทธิความเป็นส่วนตัวหรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่ลองฟังเสียงกรรมการสิทธิมนุษยชนดูครับ
การกระทำดังกล่าวของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกับพวก จึงเป็นการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น กสม.ในคราวประชุมด้านการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชน เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 จึงมีข้อเสนอแนะในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชน ต่อกระทรวงยุติธรรม โดยให้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง และดำเนินการกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกับพวก ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียนข้างต้น นอกจากนี้ให้กำชับหน่วยงานในสังกัดให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้อำนาจที่อาจกระทบต่อสิทธิในความเป็นส่วนตัว หรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่ โดยให้คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน และสิทธิในความเป็นส่วนตัวเป็นสำคัญด้วย